สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีเปลี่ยนภาษาของระบบบริหารจัดการตลาดนัดค่ะ โดยระบบบริหารจัดการตลาดนัดเนี่ยจะรองรับทั้งสองภาษาเลยค่ะ ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษค่ะ มาดูกันว่าวิธีการเปลี่ยนภาษาเนี่ยจะเปลี่ยนได้ยังไงบ้างค่ะ โดยอันดับแรกก็ให้เข้ามาที่โปรแกรมบริหารจัดการตลาดนัดค่ะ แล้วทีนี้หน้าจอก็จะขึ้นมาให้เข้าระบบค่ะ ก็จะมีให้กรอก username password แล้วก็เปลี่ยนภาษาค่ะ ซึ่งเราสามารถเปลี่ยนภาษาได้ตรงนี้เลยค่ะ โดยถ้าเราจะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็เปลี่ยนได้ตรงนี้เลย จากนั้นก็ลองเข้าระบบค่ะ จะเห็นได้ว่าเมนูต่างๆในระบบนะคะ ก็จะเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยค่ะ ระบบบริหารจัดการตลาดนัดรองรับทั้งสองภาษาเลยค่ะ ทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษค่ะ ทำให้ชาวต่างชาติที่เข้ามาใช้ระบบเนี่ยเข้าใจโฟลว์การทำงานของระบบมากยิ่งขึ้นค่ะ